สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สื่อต่างประเทศอย่าง ซี เอ็น เอ็น รายงานปรากฏการณ์ทางอากาศที่เกาะกรีนแลนด์ฝั่งขั้วโลกเหนือซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ กิโลเมตร บอกเกิดฝนตกกลางฤดูร้อนบนยอดเขาและนี่เป็นครั้งแรกนับจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่พื้นที่สูงสุดของเกาะมีฝนเจิ่งนองแทนที่จะเป็นหิมะปกคลุมนะครับ อุณหภูมิในฤดูร้อนของกรีนแลนด์เมื่อสุดสัปดาห์ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก สิงหาคมนั้นสูงกว่าระดับเยือกแข็งเป็นครั้งที่สามในเวลาไม่ถึง สิบ ปีคือต่อจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อุณหภูมิที่อบอุ่นขึ้นทำให้ฝนตกหนักและมีปริมาณน้ำฝน เจ็ด ล้านตันกระหน่ำลงบนพื้นแผ่นน้ำแข็งซึ่งเทียบมากพอที่จะเติมน้ำให้เต็มสระน้ำ Reflecting Pool หน้าอนุสรณ์สถานลินคอล์นในกรุงวอชิงตันดีซีได้เกือบ สองแสนห้าหมื่น ครั้งกันเลยทีเดียว ศูนย์ข้อมูลหิมะและน้ำแข็งแห่งชาติกล่าวว่าฝนตกหนักที่สุดบนแผ่นน้ำแข็งนับตั้งแต่มีการเก็บสถิติตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ฝนที่กระหน่ำลงมายังทำให้น้ำแข็งมหาศาลละลาย เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคมซึ่งมากกว่าปริมาณปกติในช่วงเวลานี้ของปีถึง เจ็ด เท่า โดยเริ่มตกจากทางตะวันออกเฉียงใต้ของชายหาดกรีนแลนด์จนถึง Summit Station สถานีซึ่งนักวิทยาศาสตร์ใช้สังเกตสภาพอากาศของอาร์กติกตั้งอยู่ที่จุดสูงสุดบนแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์นั่นเอง เทสแกมโบสนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงประจำศูนย์ข้อมูลหิมะและน้ำแข็งแห่งชาติมหาวิทยาลัยโคโลราโดบอกว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ากรีนแลนด์อบอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็ว อากาศอบอุ่นขึ้นผิดปกติใน สิบถึงยี่สิบ ปีเป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนนั่นเองครับ สถานีตรวจอากาศบนยอดเขาหรือว่า Summit Station ของมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ มีนักวิทยาศาสตร์สังเกตสภาพอากาศขั้วโลกเหนือและการเปลี่ยนแปลงของน้ำแข็งโดยมีเจ้าหน้าที่ประจำตลอดทั้งปีเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ส่วนเจนนิเฟอร์ เมอร์เซอร์เจ้าหน้าที่โครงการสำนักงานโครงการขั้วโลกของมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติก็บอกว่าเหตุการณ์ฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ทำให้การปฏิบัติการที่ Summit Station ต้องเปลี่ยนแปลงหมายความว่าจะต้องเฝ้าติดตามสภาพอากาศที่ไม่เคยรับมือมาก่อน สภาพอากาศกำลังแปรปรวนมากขึ้นทั้งน้ำแข็งละลายลมกระโชกแรงและตอนนี้เป็นฝนซึ่งเกิดขึ้นไม่เป็นไปตามปกติวิสัยในรอบสิบกว่าปีนี้และมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นถี่ยิ่งขึ้น กิจกรรมของมนุษย์นั้นเป็นต้นเหตุให้โลกร้อนและก็น้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็ว สหประชาชาติเปิดเผยรายงานในเดือนนี้ว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลส่งผลให้กรีนแลนด์ละลายมานานกว่าสองทศวรรษ ส่วนการศึกษาล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร ก็พบว่าโลกสูญเสียน้ำแข็งไปแล้ว ยี่สิบแปด ล้านล้านตัน ตั้งแต่กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็งในขั้วขั้วโลกเหนือและแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์นั่นเอง เมื่อเดือนกรกฎาคม แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ละลายอย่างมีนัยสำคัญในรอบ สิบ ปี เพราะสูญเสียผิวน้ำแข็งกว่า แปดพันห้าร้อย ล้านตันภายในวันเดียว ซึ่งเป็นปริมาณมากพอที่จะทำให้รัฐฟลอริดาทั้งรัฐนั้นน้ำท่วมสูง สอง นิ้ว และเหตุการณ์น้ำแข็งละลายมหาศาลครั้งที่สามในรอบ สิบ ปี อีกทั้งทั้งน้ำแข็งละลายขยายอาณาเขตออกไปในแผ่นดินไปไกลมากที่สุดนับตั้งแต่ใช้ดาวเทียม อีกทั้งน้ำแข็งละลายขยายอาณาเขตออกไปในแผ่นดินไกลมากที่สุดนับตั้งแต่ใช้ดาวเทียมตรวจจับปรากฏการณ์ธรรมชาติเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง น้ำแข็งกรีนแลนด์ละลายไหลลงทะเลประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน ล้านตัน เพราะในปีนั้นฤดูใบไม้ผลิอากาศร้อนมากและในเดือนกรกฎาคมคลื่นอากาศร้อนทำให้ผิวแผ่นน้ำแข็งเกือบทั้งหมดเริ่มละลายส่งผลให้ระดับน้ำทะเลขั้วโลกสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรอย่างถาวร สแกมโบกล่าวว่ามนุษย์กำลังข้ามผ่านจุดเริ่มต้นที่ไม่เคยเห็นมานานนับพันปีแต่ยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ทำกับสภาพอากาศซึ่งสังเกตได้ว่าเวลานี้สภาพอากาศทั่วโลกนั้นแปรปรวนได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ส่วนเมอร์เซอร์บอกว่าเมื่อสองปีก่อนมีหมีขั้วโลกตัวหนึ่งไปถึงยอดเขาซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติเพราะปกติแล้วหมีอาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งหาอาหารได้ง่ายหมีต้องเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรผ่านดินแดนในประเทศข้ามแผ่นน้ำแข็งและเมื่อห้าปีที่แล้วมีผู้พบเห็นหมีขั้วโลกสามตัวอยู่บนยอดแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์เช่นเดียวกัน สแกมโบบอกว่า ฝนที่ตกลงมายาวนานส่งผลต่อคุณสมบัติของหิมะเพราะทำให้ชั้นผิวหิมะด้านล่างดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้นจนกระทั่งหิมะหลอมละลายดังนั้นชั้นผิวที่มีหิมะปกคลุมจะกั้นไม่ให้น้ำแข็งละลายและเมื่อน้ำท่วมผิวแผ่นน้ำแข็งก็จะทำให้น้ำไหลบ่าจากระดับพื้นที่ที่สูงกว่าลงมาพื้นที่ที่ต่ำกว่า เมอร์เซอร์ยังย้ำนะครับว่าชั้นน้ำแข็งที่ก่อตัวขึ้นส่งผลให้ฝนตกเมื่อสุดสัปดาห์จะเป็นสถิติที่เห็นได้ชัดเจนในอนาคต นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเวลานี้ทั่วทั้งโลกนั้นมีสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไป หลายคนนั้นก็บอกว่า มันก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นั้นพยายามอธิบายอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เกิดจากผลกระทบจากน้ำมือของมนุษย์ที่ปัจจุบันนี้เราปล่อยก๊าซคาร์บอนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ